ตอนนี้เราจะไปเขาเฟรียดนะคะ
ใช่ลูกนู้นไหมใช่ไหมนี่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 
มีใครมีเคล็ดลับบ้างตอนนี้กระเป๋ากูเอามาใช่ไหมแล้วกูก็เลยเอาไว้ในกระเป๋าเดินทางแล้วกูก็บี้มันจนเป็นอย่างเงี้ยมันจะคืนทรงไหม
ผิดได้ไหมเนี่ย ถูกปะ ออกมาไว้คุมหน้าตัวเอง
สวัสดีจ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการไม่ได้สวัสดีกลับมาแล้วยังอยู่ที่นี่อีกเหรอเนี่ยกูอยู่นี่เดือนหนึ่งเลยนะตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเขาอะไรเล็ก เฟรียดวันนี้นะคะไกด์สาวของเราเป็นทุกอย่างเป็นโบรกเกอร์เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นพี่เลี้ยงกูด้วยเป็นไกด์กูด้วยเป็นเพื่อนเป็นหมดตอนนี้เราจะไปเขาเฟรียดนะคะ
ใช่ลูกนู้นไหมใช่ไหมนี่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 
แต่เราจะขึ้นรถไฟขึ้นไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อกันที่หัวลำโพงก็ ไม่ได้ไปขึ้นเขานะไปเอาเสื้อฟรีก่อนเสื้อกันฝนที่เอกอนนะคะเป็นร้านเพราะว่าเขาแจกฟรีเราก็เลยต้องแวะไปก่อน
เจอกันฝนเหรอ เพราะที่นี่ฝนตก200กว่าวันต่อปีอ่ะ
ฝน8แดด4ของจริงอ่ะ
นู่นไงสีสีอะตึกสีเห็นไหมเนี่ยแลนด์มาร์กอ่ะ
มือปีที่แล้วอ่ะกูอ่ะไม่ใช่รอบที่แล้วกูไปถ่ายมาแล้วแล้วกูเพิ่งจะรู้แต่ว่ามีหลากสียังไม่เหมือนกันนะ มีใครมีเคล็ดลับบ้างตอนนี้กระเป๋ากูเอามาใช่ไหมแล้วกูก็เลยเอาไว้ในกระเป๋าเดินทางแล้วกูก็บี้มันจนเป็นอย่างเงี้ยมันจะคืนทรงไหมใครรู้หรือสปาหรืออะไรทักมาหน่อย
คืนทรงหรือคืนตัง
คืนตังไหม
กลัวเหรอ
กลัว หนาวก็หนาวอีดอกเออ
แต่รักกระเป๋ามากกว่า
มันแค่ มันห้ามเปียกอะแล้วหยิบออกมาไม่ดูเลย
ขโมยปะเนี่ย
โอ้ให้ เมื่อวานมากินแล้วไง จบ กระเป๋าไม่เปียกแล้วค่ะ
ผิดได้ไหมเนี่ย ถูกปะ ออกมาไว้คุมหน้าตัวเอง <laughs> มันก็ไหนลองคุมนี้
มันจะตลกไปหน่อย
จบ
หนูน้อยหมวกขาวจบ รอดแล้วกูมันเป็นพรีเซนเตอร์
แวะเหรอแม่
นี่เป็นร้านมือสองนะครับเป็น ของที่นี่ ที่เราเล็งเอาไว้ ไปไหน อ่ะเมื่อกูคนละตัวว่าไงฝาแฝด
แฟดเหรอ แพงไหมราคาเสื้อ
ราคาที่นี่ ก็แพงนะมือสองเพราะที่นี่ราคามันคูณ3
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ก็ตัวละ 900
900 บาท
ใช่900 บาทไทย
อ๋อแพง
แพงไหม
แพง
ก็แพง อันนี้รุ่นอะไร
เฮ้ยแมนยู
เท่าไหร่
แท้ปะเนี่ย
4,200
แท้ปะ
ของแท้
ใครอ่ะ
ของแท้
อันนี้เปล่าวะ
อันไหนศศลักษณ์
โซชา
ไม่ใช่สัตว์อะไร อ่ะถึงแล้ว อันนี้ทางขึ้น
ใช่เราซื้อตั๋วรถไฟของที่หนาวมากลูก วัดช่องลม
ซื้อตั๋วรถไฟ นี่ไง
ข้างบนเขาบอกว่ามาเบอร์เกนต้องมาบนเขานี้ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหม
เหมือนรอบที่แล้วอะ
ตอนที่แล้วกูไม่เคยถึงไหนเลย
นี่แหละวันนี้แหละ
วันนี้แหละถึงอ่ะซื้อตั๋วก่อน
ทำไงเอ่ย
โอเคเท่าไหร่ก็ได้ มันเป็นเหมือนรถรางอ่ะมึงขึ้นเขาคิชฌกูฏเลย feel อ่ะกูว่า แต่นั่งขึ้นไป6 ชั่วโมงอ่ะ
นานไป
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า โอ้ โหสวยอะ
มีนักข่าวมาถ่ายด้วย
สวยจริงอ่ะ
ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามเอาเปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนท่าครับ
ตลกสุดแล้ว อ๋อแต่ก่อนที่เขาบอกจะมีร้านมิชลิน อยู่บนนี้ ไปแล้วเจเลงเรียกตัวเจเลงนี่เขาก็เรียกทั่วประเทศเรื่องโลกอยู่กันนะ อันนี้เขาเดินขึ้นไปบนเขาทำไมกันอ่ะ
ก็เดิน
ออกกำลังกายป่ะ
เออ
เดินเล่น
เอาเหอะ
เดินกินธรรมชาติอ่ะ
ก็คือจุดแลนด์มาร์คก็คือตรงนี้ ที่มองวิว
ตัวถ้าอากาศดีฝนไม่ตกอะไรเงี้ยมันจะเลิศมันจะแบบ ตอนนั้นไม่มีอะไรหรอกก็แค่ขึ้นมาแค่นั้นแหละเธอ ก็ขึ้นมาดูวิวถามหาความตลกไม่มี เพราะว่าหนาวมากแล้วก็สวยก็เดี๋ยว insert ภาพให้ดูก็คือสวยใครมาก็ชื่อเขาว่าอะไรนะ
เกลียด
เฟรด เฟรด
อ่ะขออีกที
สักอย่างหนึ่งเฟรด ที่เบอร์เกนนะคะ ข้างบนก็นี่แหละ โค้กแฟนต้า ใส่ลูกขนมปังกาแฟเหมือนทุกที่ นะก็ลองดูแต่ที่นี่ดีหน่อยไม่เหมือนเขางูเขางูร้อน
นู่นแลนด์มาร์คหน่อยเขาถ่ายเห็นไหมน่ะ
ไม่ใช่เลยนะข้างล่างก็มี
อ๋อนี่คือตัวอะไรนะ
เป็นเหมือนยักษ์ อันนั้นยักษ์จริงอันเนี้ย ยักษ์คิว ตลกสุดแล้วแค่นี้แหละเธอเจอกันไม่มีอะไรแล้ว
อ้าว
ถ้าคนไทยบอกว่าอย่าจับแต่ทีนี้บอกอย่าปีนค่ะ เนี่ยตามนัดปิดคลิปเลยไหม ปิดคลิปได้ไหม
เดี๋ยวไป insert ให้ดูก่อน
อ่ะไป insert ให้ดูอ่ะฝากไว้ก่อนละกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น่าจะอยู่อีกหลายเดือนแหละนะก็ไปดูวิวเอาแค่นั้นไม่มีอะไรไม่ตลกเลยบ๊ายบาย อาจารย์
ไหนขอท่าอีกที ให้มันตลกหน่อย
แต่ถ้าถามว่าตลกตลกสุดๆก็คือข้างบน ไม่มีฝนมีแต่ลมแต่กูใส่เสื้อกันฝนอันนี้ก็ตลก อันนี้ก็ตลกเหมือนกันถือว่าเป็นการตลก
อ๋อถือว่าทำไมเขาเดินมาถ่ายเลยเมื่อกี้ แบกอยู่คนเดียว
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
ไปแล้วเอาเราเขาไปด้วยเหรอ
นี่ก็ตลก
อ๋อหรือว่าเป็นมิตร
ตอนเขาโมโหจริงเขาต่อย
<laughs>